นี่เราไปตัดเองนะ สดๆปลาใส่เจียวเลย
320คนไทย30 บาท
ไข่ ไม่ต้องตกละ
ไปนางรมไหมคะพี่
ใหญ่ใหญ่ขายถูกค่ะ
หอยนี่มันที่แบบ หอยจะจมลงแล้วทำไมนี่คือเขาแกะมาแล้วเหรอ เอาไปทำอะไรได้อะ เอาไป เอาไปนะ
เอาไปจ้า2 โล500เลยจ้า ตัวใหญ่หัวไข่ไข่นะคะ พี่เอาด้วยไหม
อีก2 ตัว
โชว์สิป๋า ป๋าจะโชว์สิป๋า
ไข่หัวไข่นะคะ2 โล 500พี่เป็นเต้นเลยค่ะ
อะไรนะคะ อ๋อไม่มี
ไปอ่ะออกไปตามหา เกะกะ
ไม่ค่อยชอบคนเท่าไหร่
เอา340เอา340เอาเท่าไหร่ดีคะมาใส่ถุงนี่พี่จะขายตรงนี้หมด เอาเท่าไหร่50 บาทนะทอดย่างก็มีบริการ ย่างก็อร่อย
ส่งนะ เอาพงค่ะเอาทอด
ทอดเนาะ
ย่าง
ย่าง
เอานึ่ง
ย่าง
ย่างปลาไม่อร่อย
นึ่ง
ย่างเนาะ
นึ่งนะ นึ่ง ข้าวอ่ะ ซื้ออยู่หง
ฮะ
ข้าว
อะไรไหมจ๊ะกลางเต้นกลางไข่นะจ๊ะหอยบ้านหอยแข็งไหมจ๊ะพี่ มาค้อมมาไข่นะจ๊ะเลือกได้ดูได้นะจ๊ะ ตรงนี้เราไม่ชอบจ๋าจ๋าจ๋าแต่น้ำมาแปะแป๊บแต่นะ
ข้าวเหรอ นี่หอยเลยนะหอย
หอยกระจงดง
หอยกระจงดงยังไม่เคยกินเลยนะหน้าตาเป็นยังไงวะ
หอยสังนั่นแหละ
เนี่ยนะ
เปลือกมันเหมือนหอยสัง
หอยกระจงดงเนี่ย
ลองชิมสิครับเป็นไง
ชิมบ้าอะไรยังไม่สุกเลย
เอา ก็ยังไม่ได้ต้มมา
ยังเลย หอยกระจงดงเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างลวกจิ้มเหรอ
ผัดชา
แล้วก็ได้
ผัดเผ็ดผัดกะเพราได้หมด
มีปลากระพงนึ่ง รออยู่ร้านนู้นนี่เรารอกุ้งย่าง
อ๋ออ๋ออยู่ข้างในน่ะ อ๋อ หนู อันยายให้หนูไปหาอยู่ใส่
เมนูอะไรเนี่ย
เมนูมั่วซั่วหมึกลวกอะไรไม่รู้
หมึกลวก
หมึกที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่280 บาทหมึกไข่
หมึกลวกกับน้ำซอสรสเด็ดนะ
เด็ดสิ เด็ดกว่าเมื่อวานเยอะ <laughs> แมงวัน พี่แมงวัน ไข่ลวก อันนี้หอยอะไรนะจำชื่อไม่ได้สักที
หอยกระจงดง
หอยกระจงดง มันจะแบบว่าหนึบหนึบเหนียวเหนียวอ่ะ แล้วอันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้ซื้อเข้ามา50 บาทได้เยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดของเราวันก่อน <laughs> ยังเหลือตกลงมันรสเด็ดจริงป่ะ
เด็ดมาก
และอันนี้ปลากระพงนึ่ง ตัวละ160 บาทค่านึ่ง50 บาท แต่ที่ว่าเด็ดที่สุดของเราคือ ปลาหมอนา ย่างเกลือแบบนี้ นานๆจะได้กินค่ะ มีไข่ด้วยปลาไข่สีเหลือง ไข่สีเหลืองไข่สีเหลือง โอเคแล้วก็มีหอยแครงตัวใหญ่ๆหอยแครงสวยอ่ะพี่ได้แมงวันดิ ไข่เต็มท้อง
หายแล้วไหม
เด็กๆเลย เด็กๆอ่ะ
ชอบรสเนี่ย อย่างนั้น
นั่นพากันมาเต็มเลยแล้ว มันจะมันนะปลาหมอเนี่ย มันจะมันนะ
เกี่ยวว่าหมอเลี้ยงกับหมอนา
เลี้ยงจะไม่กิน แมงวันนี้ก็เนาะ อะไรเด็ดสุด อะไรเด็ด ส้มตำ
ชอบอ่ะ
ดีก็ใส่ไปเนี่ย
น้ำปลาร้าถึง
อืม
หัวคิดเอง
ถึงมาก นัวมาก
ร้านนี้ก็อร่อย หลังวัดธรรม
อืม นี่ถ้าได้เป็นกุ้งสดนะ
หรือมาเอากุ้งหั่นไป
ไม่คือหรอก
ปลากระพงเป็นไงรสชาติ น้ำจิ้มมาใกล้
กินไหน
นู่นน่ะ
เอากินอีกเหรอ
มันไม่อร่อย
อันนี้กุ้งไข่มันมีไข่เต็มท้องเลย อร่อยนะ เชื่อ เป็นหมาไว้ให้มันสงสารมันนะมันนั่งมอง
ปล่อยมันเขาให้มันกินข้าวอยู่ กินข้าว เย็นดีไหม
เย็นเย็น ง่วงแล้ว
เข้าบ้าน ไปโอเคเข้าบ้านเลย นอนก็ยาวอ่ะดูแล้ว ใช่ไหม โทรศัพท์อ่ะ
จะไม่ยอมให้ไข่หลุดไปสักแต่เม็ดเดียว
ก็กินไปเลยนะ โทรศัพท์
ตั้งมา <laughs> พอร์ตเราเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับใคร หืม
พูดไปงั้นแหละ มันซูมใกล้มันเบลอร์ว่ะ หรือทำไม่เป็น อร่อยอ่ะ
มันไม่ได้เบลอร์หรอก
อร่อยมากเลย